สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> มันแปลกๆเนาะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RIzband นะครับวันนี้จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ ใน มินิเกม Bedwars นะครับ ไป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 เล่นกัน จริงๆอะผมอะนั่งอัดไปเมื่อโอ้โหเมื่อกี้นี่เลย เมื่อกี้เนี่ยแล้ว เกมดีด้วยคือผมอัด Bedwars ตั้ง10 นาทีแล้วเกมแม่งโคตรดี แต่ทีเนี้ย คือไอคลิปอะมันเป็นอะไรไม่รู้ มันย่นคลิปผมอะให้มันเหลือ1 นาทีอะ คือจะบ้า เอาเป็นว่า วันนี้มาเล่น Bedwars กันนะครับ ก็ช่วงนี้มีกระแส ไม่รู้ทุกคนตามกันหรือเปล่า กระแสของต่างชาติเนาะมันคือข่าวของ Dream กับ d a q u a w i s เนาะ Dream เขาจะทำคลิป ออกมาว่าจะ 1v1 กับ d a q u a w i s ลองไปตามดูได้ครับ เออ ใช่ครับ ส่วน Dream นี่ก็ โอ้ ไอแดง แป๊บหนึ่ง ชิบหายเลยผม มันหลายรอบละไอแดงเนี่ยไอแดงเนี่ยมันหลายรอบละ ไม่ มันไม่ได้หลายรอบ มันรอบนี้รอบเดียว แต่เองมาทำอะไร เอ้ย ห่านเอ้ย ตายแล้ว ไอแดงนะ ไอแดง ผมกำลังจะพูดกำลังจะคุยเลย ไม่คุยละ โอเคครับ น้ำเงินโอ้ย น้ำเงินแตกไปแล้ว ไอแดงยังไม่แตกเนาะ ตรงกลางก็ ตรงกลาง อ๋อ ไอแดงมาจาก โอ้โห Dream โอ้ Dream Dream เพื่อน Dream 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 is better Dream Dream is better เออกูรัก Dream แป๊บหนึ่ง ผมใส่ชุดเกราะก่อน ถึงจะรู้ว่ามันคนละทีมกันแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ Dream Dream is better Dream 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 <laughs> better better อ้าว โอเค FC ครับ FC <laughs> ทุกคนครับ เกมนี้เราเจอ Dream ครับผม คือเอาจริงๆอ่ะผมเห็นคนหลายคนนะเขาใส่ skin Dream มาเยอะมากนะในเซิร์ฟ The Hive เออ ใส่มาเยอะมาก ผมเห็นหลักๆอ่ะ Dream กับ Technoblade อ่ะ เห็นคนใส่ skin กัน <laughs> เออ จะบ้า Enemy Alarm เหรอ เอ้า ไอแดง ไอแดงแตกแล้วงั้นผมไปจัดการไอแดงเลยแล้วกัน ขอหน่อยเหอะมา นั่นแหละ เรียบร้อย โอ้โห ไอเหลืองมาแป๊บนึงพี่ พี่พี่พี่ใจเย็นพี่ เอ้า เฮ้ย มัน warp มัน warp โอ้โห ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดี ไม่ดี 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 ไม่ได้โอเคครับทุกคน มาเกมใหม่ เมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อย เจอดรีม <laughs> รอบนี้เล่นดีๆละ มาครับวันนี้เราจะมาสอนต่อบล็อกแบบเซียนๆกันนะครับ ดูไว้นะครับ นอเป็นไงครับทุกคน อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับ ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากโชว์ว่าผมทำได้ละ <laughs> แต่ก่อนทำไม่เคยได้เลย ผมทำไม่เป็นด้วยซ้ำอะแต่ก่อนอะ ตอนนี้ทำเป็นละ เออ เดี๋ยวผมเอาชุดเกราะก่อนแล้วกัน ชุดเกราะไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวไป เอา emerald ตรงกลางครับ เฮ้ย อุตส่าห์ซื้อบล็อกมารอบนี้ไม่ตกแล้วเนาะ มีเพื่อนต่อให้ละ เพื่อนใจดีจังเชิบ โอ้ยผมต้องฟาร์มอย่างนี้ อยู่สักพักเลยเนี่ย ขอยืนฟาร์มหน่อยนะทุกคน เรียบร้อยครับกินไปแล้ว โอ้ยโดนฆ่าโดยสีเหลืองอะเนี่ย โอเคครับ โอ้ยเดี๋ยว ไอ้เหลืองมึงไวเกิน โอ้โห โอ้ shit โอ้ damn เหลืองไวเกินไป เหมือนมันจะมีคนจะสู้กับเพื่อน โอเคครับ มันอันนี้อยู่มันอันนี้อยู่ โอเคเรียบร้อยครับ มึงทำอะไรไว้มึงทำอะไรไว้ มึงทำอะไรไว้ เรียบร้อยครับไป ไปเพื่อนไป โอเค โอ้ยเชย โหเอ้ยผมน่าจะ ช็อตเสียดายจัดอะมาทุกคนผมเล่นจริงจังละ ผมไม่ไหวว่ะผม เล่น แพ้มาหลายรอบแล้ว ผมไม่ยอมว่ะ โอเค ถ้าผมไปแบบไม่มีชุดเกราะนี่ผมตายได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยมันจบกันไวนะ ไอเหลืองมันเอาเรื่องอีกแล้วรอบเมื่อกี้ก็เหลืองนี่ใช่ป่ะ ไอเขียวเว้ยไอเขียวมาไอเขียวมา นี่มันรู้ ผมจูกได้อยู่ผมกลับก่อน ไม่ปลอดภัยนะแบบเนี้ย22ขาดอีกเท่าไหร่ ไม่ อุ้ยชิบหาย เฮ้ย เอ้ยวิ่งตกอะไรวะ เดี๋ยว แม่ง มันโดนต้องโดนต้องโดนต้องโดนผมพลาดเองเมื่อกี้เนี่ยโคตรแห่งความเฟลอะรอบเนี้ย อ้าวเหลืองแตกละ โอ้ยขอโทษนะทุกคนคลิปนี้ไม่ค่อยได้อะไรเลยว่ะไอคลิปที่ผมอัดอะแม่งโคตรดีอะ ชอบพังตลอดอะ ไม่เข้าใจเลย มา โอเค โอ้โหเพื่อนแม่งมันต่อสุดยอดเลยว่ะเอ็งแข่งต่อบล็อกกันเหรอวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเอาชุดเกราะเพชรละรอบนี้จะขอไม่ตายฟรี สำคัญสำคัญไปรีบไปจบเกมกันดีกว่าวะ เรียบร้อยไปเลย let's go มา Red is poop poop มัน poop ขนาดไหนมัน poop ขนาดไหนเอ็งด่าด้วยเหรอไอเหลืองมันเหลือตัวเดียวใช่ไหม มันทำอะไร เอ็งตายแน่ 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 ไอ้หวัง ไอ้หวัง เอ็งตายแน่ <laughs> เรียบร้อยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ ฮัลโหลครับทุกคน โอเคครับมา เล่นใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้คือน่าจะติดตรงที่ผมเองด้วยแหละผมว่า มันแบบ เรียกว่าไงอ่ะ <laughs> คือผมไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ มันฝีมือมันตกไปเยอะเหมือนกันนะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมจะตั้งสติละ มึงมาอีกแล้วเหรอ ไป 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 โอ้โห เล่นยากด้วย ไอ้เขียวมันเอาเนาะ ไอ้เขียวมันตายหรือยังวะ นี่ไง อยากเล่นมากหรอ อยากเล่นมากหรอ อยากเล่นมากใช่ไหม อยากเล่นมากใช่ไหม มาเลย มาเลย ไอ้เขียว พี่จัดการให้ โอ้ย มึง โอ้โห ไอ้เขียวเอ้ย แม่ง เอามันให้ตายให้หมดดิ เอามันให้ตายให้หมดเลย มา ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ อ้าว นั่นไง กูตายแทนเลย <laughs> ปึ๊บ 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 เรียบร้อยละ เหลือไอ้เขียวละ เหลือไอ้เขียวละ มันไม่เท่าไหร่เอง ไอ้เขียวอะ ผมจะไปสู้กับมัน ผมจะไปสู้กับมัน Fire the hole ปุ้ง โดน ยังโดน โดน เอ้ย จะวิ่งไปไหน ประกาย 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 ผมต้องใช้วิถีประกาย นั่นแหละมึง Yes sir.